สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวแล้วก็ยุ่ต่างประเทศและก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีดังฟังทยเบิร์สุครสุกรนนะมเอฟซีนได้แซงเรื่องนี้มาเนาะจากเพจของมุมม,ม,ม,มองเพื่อนบ้านอีกแล้วเนาะมีผู้ใหญ่ยอยู่ในประเทศลาวติดดาวไลค์นาดนะไปคอมเมนต์นะแล้วว่าทหารลราวเฮาสามารถยึดภาคอีสานได้เพียงแค่สามชั่วโมงเท่านั้นมาเพราะทหารไทยมัน ลบบ่เป็นมามาตายอยู่บ่แตนเป็นพันนะ <c oughs> เออเออคีโมบ่มีวันไว้อันนี้แล้วเขาบา่า <c oughs> จีมาคีโมสิเขาเฮียงนะบ,บ่ิ่งสภาพนะทหารประเทศลาวนะเมื่อแห่งจีเล่นวิ่งเล่นกับเขาอันยังจีบบ่มีปัญญาแล้วนะเบิ่งอาหารการกินเขาเนี่ จเจียวอย่างไปลบกับเขามีแต่คิโมอยู่นั่นย้ำใดจังที่ไปยืดมือใดมือใดจังจะได้นะอย่าว่าจะไปยึดเขาเลยทุกมือเนี่ยนะเวลาเจ็บเป็นยังเล่นไปให้เขาฮักษาอยู่นั่นนะจะเจียมปัญญาที่ไปยืดเขาบบเบิ้งบอาวุธเขาทันสมัยปันใดนะว่าเขาอยู่ในอันดับที่เท่าใดนะพกเจ้าอยู่อันดับที่เท่าใดได้เขา้า เกนนันดำดับน้ำเขาอยู่โบจิไปยึดอีสานฮันนะคุยโม่คุยโวนะบ่าอายดาวในบ้านเนี่ยบ่ถามในรูนะงางสานีแ่แหละก้อนจะไปยึดอีสานฮันนะหาเงินหาคำไปซื้อเข้าเลี้ยงทหารให้มันมีเฮือมีแหงก้อนให้เขากินแต่พักแต่ง่ายอยู่นั่นนะ เบิ้งสภาพทหารเบิ้งสภาพกองกําลังประเทศตัวเองแน่กองกําลังบางบ้น,นั้นแห้งเขื่อนเล้าไก่ในโบเมนติป่ะป่านั้นมาไข่ทหารน่ะฝากกระแตะไม้ไฟ่อยู่นั้นน่ะเบิ้งประเทศเขาแน่น่ะจะจะเข้าไปอ่ายึดคอนคันว่าบอสบายซ้ำเท่าไปน่ะฮักษายอยู่ประเทศไทยพอจะได้สติขึ้นมาตึง้ง นาบายลูกไอาลานไงบอะอ่านความคิดพวกนี้เป็นยังพวกกันที่มีดาวติดจูบ้าพวกนี้น่ะคือคิโมคุยวูเอาคักเอาแนี่ยไหนๆบางคนไ็โอ้ยไปยึดอันภาคอีสานมานะยังให้ก่อนยงวะเก่งวะส้นอืมจ้าน่าไปเมือ่อใดบอกเขาน่ะ ไครที่ไปนําเจ้าทุกมือเนี่ยนะแค่ว่าประเทศไทยเขาปิดด้านใสพวกแก้าก็บห้องให้วูวโวแล้วนะอย่าสู้ว่าไปกุยโม้ใส่เขาเลยแค่เขาปิดด้านเข้าไปหันพวกแก้วก็บร่องบอยบายแล้วนะจะว่าไปสู้ฮบกับเขาทุกมือนี่เบิ่งสภาพความเป็นอยู่ของพวกแก้วแน่เ็ดให้ชีวิตทหารอยู่ในประเทศทันมีดีขึ้นกวนเดอร์นนะ เบิ้งกองกำลังนะอาวุธในประเทศมันทานสมัยคือเขาโบนะอย่าว่าแต่สพายปืนอากาศอยู่นั่นเลยเขาไปหอดาวองคารแล้วอาวุธเขานะมีแต่วพวกแก้วเอ้ยขึ้นมาจะสู้กับเขาเขาพ่นติดตั้งฐานทัพแล้วอ <c oughs> ย่าว่าแต่ว่าสามชั่วโมงเลยพวกแก้วลบกับเขาเป็นปีกับโฆนณาเขารอกนะอย่าสู้ไปชิมคุยมโมวเวซ่เขาอายเขานะ พวกแก้วโมมีปัญญาเฮ็ดแล้วเจ้ากระเฮ็ดบ่ได้อีกนะเพราะพวกแก้วหันยังคอเขาอ,อยู่เดี๋ยวกขทวงเงินที่ติดนี่ไว้เดี๋ยวก็เงืบนะทุกมือนี่บ่เป็นบมมีปัญญาใส้ฮันนี่เขาบมแมนตินะชีวิตประจำวันบมมีอย่างเฮ็ดบ่กอะโมมีอย่างเฮ็ดติถ้าบ่มีอย่างเฮ็ดไปฝึกทหารนั้นมีความแข็งแกร่งขึ้นนะให้มันปราพวกกันคอเล็ปสันอยู่ในประเทศฮันได้ก้อน คอร์รัปชันนั่นเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แบบจักเทาบ่เทาเต็มอันเนี้ยน่ะนะคะมีปัญญาบอจัดการประเทศตัวเองให้ดีขึ้นก่อนว่าให้เขาหัวขวานละละ่ะเบิ้งทรงผมกับอันเบิ้งดาวในเสื้อเนี่ยซิ่งเดียวที่พวกแก้าเฮ็ดได้หะนะ่ะส้มเซยนนะย่าสู้ไปอ้างจะเขาแล้วว่าเอ้จะพร้อมจะสู้รบพร้อมจะยึดอีสานหัน เพียงแค่เจ้าตั้งฐานลบขึ้นเจ้ากมุนอุ้ยปุ้ยแล้วนะถ้าเว้าถึงประเทศไทยยึดประเทศเราภายในสามชั่วโมงฮันเออคือ,อยู่นะอันนั้นคือ,อยู่แล้วถ้าเกิดระบบแก้วว้าพวกแก้ว,แบบบกกวจะไปยึดเขาภายในสา พ้อมือ่อใดบอกเขาถ้าสิไปแท้หานะนะเด้อนะมีปัญญาเฮ็ดป่เสื้อแต่ว่าพวกเกรากรบพอ่อเมื่อใดนี่เขาสร้างปิดด้านก่อนอย่างแรกเลยเนี่ยเขาสร้างปิดด้านเลยนะพวก้าจะให้โวยวายเอานะหนึ่งแห่งงานเนี่ยสองมาพวกเกจะม่ได้อ่าเข้าป่าอาหารจากประเทศไทยเพราะว่าทุกเมื่อนี้แม่นแต่ป่าแดกยังบ่มีปัญญาผลิตเองอยู่บอยังนําเข้ามาจากประเทศไทยบบแม่นติ ของกินแป้งน,นัวเอยกันยังนําเข้ามาจากประเทศไทยบอกทุกอย่งนําเข้ามาจากประเทศไทยอะพวกแก้วจะไปสู้รถประเขาได้เพียงแต่ว่าเขาตัดการชื่อสารการคนส่งสินค้าใส่พวกแก้วน,นะพวกแก้วกะวยบายแล้วเสื้อลดนะพวกเก้าก็ห้อนหวนแล้วนะเ <c oughs> บ้าให้เด็กน้อยเขาหัวควรนไหลนะ เพราะไทยมันลบบเป็นปัทุนะยาซูบ้าใส่เขานะพุ่นน่เจ้าไปเบิ่งสภาพทหารเนี่ยในประเทศลาวพุ่นน่ะลบเป็นบอหันแม่นแต่ว่าอันคำนับเข้าอันงานศพเขากันยังหันหน้าหันหลังพิษอยู่บบแม่นบออย่าว่าแต่ไปอาศัยลบกับเขาเฮียงไปฝึกพวงนั่นให้เข้าที่เขาทางโกน ขาอย่ยบบหันหู้จะกลัวหันไส้หันซ้ำไอซูเปอร์บังใส่เขาลายนะคีมโมบบมีมนไบ <c oughs> ไอที่าหารเขาไปตายยู่บ่แตนสมัยตะเกียน์่าต้องเอามาดอกตั้งแต่สมัยสงครามพูนานะบ่ต้องเอามาเล่าฟืบฟื้นกันดอกเรื่องพวกนั้นมันพลาดมาแล้วนะถ้าเอาลบไม่จกประเทศใดที่ตุยก้อนประเทศใดนะ และซุ่มมอโมใส่เขาน่ะทหารพวกแก้วมีจักนายมีจักพันธอาวุธพวกแก้วพ่อมมือโบแล้วกลับไปเบิ้งชุดกูเกิลหาด้อยนะมาประเทศไทยเขามีอาวุธยังแน่ก็ <c oughs> ว่าหันย่านพวกแก้วหันเหลือแต่ซากอยู่ดอกยนะ ทุกมือในทหารคือพวกเก้ยยังไ่ได้เข้าแถวน้าเข่าซ้ำาม่ได้ติดอัดดับยุ่น้ำเข่าซ้ำนะอย่าว่าแต่ว่าไปคุยโม่คุยโวเสียสเขา่าหาเงินซื้อเข้าซื้อน้ำหาเบีย้ยเลี้ยงซีบเลี้ยงทหารคนนะมันยังมีประโยชน์ก่อนที่จะออกมาเบ,าบ้าแบบนี้ซ้ำนะไปนะไปหาเสื้ออาหารเสริมบำรุงสมองนะจะได้สลดัดสลัดขึ้นมานะ จะบ่ได้เพิ่เจอตอนใบเกษียณเ,เนาะ <laughs>